ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำประตูประตูเมืองแบบเปิดได้สามบล็อกนะครับ ก็อัปเดตเพิ่มเติมนิดนึง เดี๋ยวมีคนสงสัยนะครับ ตรงนี้จากที่เมื่อก่อนมันเป็นฟาร์มวัวนะครับ ตอนนี้มันเป็นฟาร์มข้าวเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็ตรงนี้จากฟาร์มข้าวกลายเป็นฟาร์มวัวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก มา เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย ของผมก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เราก็จะอ้อผมลืม gravel แฮะ มา เริ่มกันเลย เดี๋ยวผมขอนับบล็อกแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมต้องเว้นฝั่งนี้ห้าบล็อกนะครับ ก็เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เราต้องเริ่มตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าปานะ อ่า ประมาณนี้ก็น่าจะพอ เรามาขุดข้างล่างเลยแล้วกัน gravel ก็สุดท้ายก็ขุดทิ้งอยู่ดี คือผมแค่วัดระยะดูนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็ขุดลงมา เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระดับนะครับ ตรงนี้เราก็จะเริ่มวางไอเทมแรก เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้หยิบอุปกรณ์ลงมาใช่ไหม โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมทำอะไรลงไป อ่ะ หยิบมาละ เราจะวางเป็น piston ก่อนนะครับ piston ก็สองบล็อกแบบนี้ ก็ตรงนี้เป็น piston ธรรมดาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น gravel โอเค ประมาณนี้ เอ่อ ระบบนะครับ ผมต้องดูนิดนึง เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่ามันต้องสร้างประมาณไหนนะครับ ก็วางสองชั้นแบบนี้ ตรงนี้ขุดออก ตรงนี้เป็น redstone นะครับ redstone หมดเลย แบบนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้ ต้องขุดนิดนึง อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามันต้องวางไอเทเอ่อ วางบล็อกนิดนึง เวลาเราขุดใต้ดินมาเจอเนี่ย เราจะได้รู้ว่า เออ ตรงเนี้ยมันมีระบบนะครับ ไม่ควรขุดอะไรเลอะเทอะ อ่ะ ก็วาง repeater ปรับสุดแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น redstone นะครับ สักครู่ สักครู่ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ อุด อุดเป็นหินเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้เป็น redstone dust นะครับ อ่าฮะ ต่อมาตรงนี้ วาง observer นะครับ observer เอาไว้ตรงนี้ หันลงไปด้านล่างเนาะ แล้วก็ ตรงนี้เป็น เอ้า ผมเก็บ stone brick ทำไมวะเนี่ย วาง stone brick นะครับ แล้วก็ repeater หนึ่ง สอง อ่ะ ระดับนี้ ตรงนี้ก็เป็นบล็อกไปเลยแล้วกัน แล้วก็ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องใช้เป็น piston นะครับ piston กับ observer จัดของให้เรียบร้อย ตรงเนี้ยต้องเป็นบล็อกเต็มนะครับ เดี๋ยวค่อยวางดีกว่า เพราะว่าตอนเราวาง observer เราต้องปรับนิดหน่อย แป๊บหนึ่งนะ ตรงเนี้ยเป็นบล็อกเต็ม เพราะฉะนั้น piston piston จะอยู่ด้านนี้นะครับ จะอยู่ปุ๊บปุ๊บตรงนี้ โอเค ก็วางไป ปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ใช้เป็นบล็อกแล้วกัน ก็ตรงนี้วางไป แล้วก็ redstone torch นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางไปเลย ใช้เป็น repeater นะครับ ห้า อันจิ้มเข้าไป ไม่ต้องปรับอะไร แล้วก็ตรงนี้เป็น redstone นะครับ โอเค ทำทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นมาทางนี้ แล้วก็วาง observer นะครับ ปึ๊บ เออ ต้องหันหน้าแบบนี้ ถูกละ แล้วก็ stone brick วางไป ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วเนาะ ก็วาง stone brick ไปเลย ตรงนี้ใช้เป็น redstone torch นะครับ แล้วก็ redstone ปกติ แล้วก็สองจุดนี้ ใช้เป็น repeater นะครับ แป๊บหนึ่ง ต้องไม่ลืมที่จะวางบล็อกแบบนี้ด้วย ตรงนี้ผมมันมันใกล้ piston นะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนนิดนึง คือมันใกล้ piston นะครับ เดี๋ยวถ้าวาง redstone ทับไปเนี่ย piston มันจะทำงาน เพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็น repeater แล้วก็ขวางด้วยบล็อกแบบนี้ จะดีกว่า ปัญหาละ ตรงนี้วาง redstone ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องแบบนี้แล้วล่ะ ปึ๊บ อันนี้ถูก อ่ะ แล้วก็ redstone ตรงไปแบบนี้แทน ใช้ได้อยู่นะครับ ตรงนี้ต้อง repeater นะครับ ผมวางบล็อก โอเค เรียบร้อย แล้วก็ให้ไฟ tick ลงตรงนี้ดีไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวลองวางดูก่อน ผมจะให้ระบบ Redstone Trick ตรงนี้ เออ ไม่ได้แฮะ แต่ว่าตรงนี้วางเป็น Repeater นะครับ Repeater อันนี้ปรับสุด โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นบล็อก วางลักษณะแบบนี้ โอเค น่าจะได้อยู่ ถ้าแบบนี้ ตรงนี้ก็ปรับอะไรไหมวะ ตรงนี้ไม่ได้ปรับนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่ม ตรงนี้ปรับสอง ตรงนี้ก็ไม่ปรับนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับสอง โอเค ประมาณนี้ ก็คิดว่าคงไม่มีไฟค้าง ตรงนี้ก็เป็น redstone เดี๋ยวโยงระบบเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมวางเสาก่อนแล้วกัน เสาประตูอ่ะ พอจะเก็ตใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผมนั่งดีไซน์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกที โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมคิดมาว่าเปลี่ยนใจนิดหน่อย ไม่ใช่คิดมาว่าหรอก ผมจะเปลี่ยนใจนะครับ จากที่จะให้ redstone วิ่งฝั่งเนี้ยไปวิ่งอีกฝั่งหนึ่งแทน พอดีว่าฝั่งนู้นมันเหมาะกับการเป็นสวิตช์มากกว่านะครับ ฝั่งเนี้ยมันเป็นฝั่งที่พอจะเข้าไปข้างในได้นะครับ แต่ว่าฝั่งเนี้ยมันเข้าไม่ได้ คือมันติดเนินตรงนี้ อ๋อ เราไปทุบ ทุบทำไมเนี่ย มันติดเนินนะครับ มันก็เลยเข้าไม่ได้ ผมก็เลยกะว่าจะมาทำสวิตช์ฝั่งนี้แทน ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมก็จะใส่ เอ่อ ปุ่มก่อน เนี่ย ผมตั้งใจจะให้กดปุ่มเปิดปิดทางนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ทำปุ่มเปิดปิดก่อนเลยแล้วกัน มันทำไม่ยากนะครับ ใช้เป็น hopper ปุ่มเราอยู่ตรงนี้ อ่า แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เรามีสองปุ่มข้างนอก สองจุดนี้นะครับ แล้วก็วางไปแบบนี้ ปรับไฟนิดนึง ไม่ให้มันมืดนะครับ อ่ะ เรามีปุ่มสองปุ่มแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้ piston กับ observer นะครับ เอ่อ ทำตรงนี้เลยก็ได้ แบบนี้ แล้วก็ต้องเชื่อม redstone นิดนึง เวลากดย้ำๆเนี่ย มันจะได้แบบไม่ มันจะได้แบบติดพร้อมกัน จะได้รันทีเดียวนะครับ คนเปิดก็จะได้ไม่แบบแยกว่าเวลาคนเปิดคนปิดกดพร้อมกัน แล้วมันจะมีปัญหาอะไรแบบนั้นนะครับ ก็คือแยก เอ่อ ทำระบบรวมกันไปเลย ก็จะได้ไม่มีแบบบั๊กอะไรนะครับ อ่า ตรงนี้ก็วางบล็อก แล้วก็ redstone เอาขึ้นฝั่งนี้แล้วกันนะ วางแบบนี้ แล้วก็ hopper นะครับ hopper ก็วางลักษณะนี้ ปุ๊บ มันก็จะได้ระบบที่เรียกว่า Ender Pearl แล้วกัน มีเยอะนะครับ มีเป็นฟาร์มเลย อ่า มันจะเป็นระบบเปิดปิดสวิตช์ เป็นสวิตช์ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู มันต้องใช้ comparator นะครับ แป๊บหนึ่ง เอาเป็น อ่ะ วางผิด ฝั่งนี้ เราก็ใช้ comparator วางแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น piston นะครับ กับ observer อ่ะ ก็ตรงนี้ต้องวางบล็อกนิดหนึ่ง ใช่ไหมเนาะ อ่า comparator มาปุ๊บ แล้วก็เป็น repeater เอ้ย เป็นบล็อก แล้วก็ตรงนี้เป็น observer นะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์ทิ้งไป โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ไฟลงมา เราก็จะดำเนินการวางระบบต่อไป ระบบที่เราจะทำต่อก็วาง redstone ต่อจาก observer ตรงนี้นะครับ ก็ให้มันห่างจาก piston อะไรก็ว่าไป วางลงมาแบบนี้ แล้วก็ลากบล็อกมาทางนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ให้มันมาอยู่ตรงนี้แทน ทีนี้ก็จะเสร็จละสำหรับระบบเปิดประตู ระบบเปิดประตูเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมวางรั้วก่อน รั้วก็ทำสักห้าแล้วกัน โอเค ทดสอบครับ ปึ๊บ อันนี้มันจะยังไม่ทำงาน เพราะว่าเมื่อกี้มันยังติดไอ้นี่อยู่ เห็นไหม ขึ้นสามบล็อกละ easy <laughs> ต่อไปก็ เอ่อ ต่อไปก็ไม่ยากแล้วครับ เราก็ใช้ scaffolding ต่อนิดนึง ตรงนี้ก็วางเป็น stone brick นะครับ แล้วก็ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขุดออกซะ เพราะเราจะวาง piston อันนี้นะครับ หนึ่งชั้น อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ต่อไปก็ลดไป สองระดับเลยแล้วกัน ไหนๆก็ละ จะได้วางทีเดียวเลยนะครับ ก็วางไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ๊ะ ผมวางอันนี้มาเกินแฮะ อ้าว แป๊บหนึ่ง piston หาย ผมวางไปเกินตัวหนึ่ง อ่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็เป็นบล็อกนะครับ เป็น observer ตอนเนี้ยมันยังเป็นฝั่งเปิดอยู่ เราก็ต่อ redstone torch ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นฝั่งเปิดแสดงว่า redstone torch ตรงเนี้ยต้องดับนะครับ มา เราต้องต่อให้ถึงระดับ piston ตรงนี้นะครับ ดับหรือติดวะ redstone ตรงนี้ติดนะครับ ผมก็จะให้มันเข้ามาข้างในไอ้ tower ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น sticky piston นะครับ ปั๊บ วางไป แล้วก็ observer ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ทีนี้ก็ต่อออกไป แบบนี้ พอดีเลยเนี่ย observer ดันมาชนตรงนี้ มันก็ทำงานพอดีนะครับ แต่ว่าผมต้องไปเติม redstone หน่อย ตรงนี้ก็ต้องวางเป็น observer นะครับ แต่ว่ามันต้องวางไปทางด้านล่าง แป๊บหนึ่ง เราต้องทำด้านนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ observer มาเริ่มทางนี้แทน ไม่ได้ฮะ ต้องลงไปแบบนี้ แล้วก็วางแมปเรียบร้อย เท่านี้ก็เสร็จนะครับ ก็วาง redstone ไป ทีนี้ไม่น่ามีปัญหาละ observer มันต้องอยู่ไกลระดับหนึ่ง redstone มันจะได้ถึงนะครับ มันจะได้เข้า piston ไม่ใช่อะไร เออข้างบนนี้ผมก็ทำแบบเดิมแหละ เพราะว่ามันจะได้แก้ แต่มันจะได้ออกแบบง่ายๆ ทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ระบบเปิดปิดประตูเมืองแบบสามบล็อกนะครับ อันนี้ก็ขึ้นสาม กดอีกทีก็ลงสาม เรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวผมนั่งตกแต่งก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ครับ สำหรับระบบเปิดประตู เอ่อ ระบบประตูเมืองแบบ เรียกว่าไง ประตูเมืองแบบเปิดได้สามบล็อกนะครับ ก็ไม่มีใครสอนนะ เท่าที่ผมดู คือมีแหละ มีคนสอนแต่ว่า ของเขามันจะเป็น Observer ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ส่วนส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นแบบ Java Edition นะครับ มันทำใน Bedrock ไม่ได้ แต่อันนี้คือผมทำขึ้นมาเอง ก็ดัดแปลงจากสองคนนั้นแหละ แล้วก็ทำจนมันสำเร็จขึ้นมาเป็นที่ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นบล็อกเต็มทางทางเดินนะครับ ไม่มีกลไกอะไร กลไกอยู่ใต้ดินหมด ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปทำระบบ ประตูเมืองนะครับ ประตูปราสาทอะไรก็ว่าไปแบบ สูงสามบล็อกนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และสนุกยังไง ก็กดไลค์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ใครที่อยากดูซีรีส์เอาชีวิตรอดของผมต่อ ก็อย่างที่บอกครับ ก็จะมาสอนทำระบบ Redstone แล้วก็เทคนิคการเล่น ต่างๆนะครับ ก็จะทำในซีรีส์เอาชีวิตรอดอันนี้นั่นแหละ ก็ใครที่อยากดูต่อก็อย่าลืมที่จะกดซับให้กับช่องของผมด้วย แล้วเอาไว้เจอกัน